สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 นายนรเศรษฐ์ นาหนองตูมทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุภายหลังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้งหลังยื่นประกันโดยใช้หลักทรัพย์เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท หลังอัยการได้มีการสั่งฟ้องในคดี crop top จากกิจกรรมใดๆใครก็ใส่ crop top ไปเดินสยามพารากอนเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ภายหลังที่ศาลได้มีการนัดสอบคำในวันนี้โดยระบุบอกว่าศาลได้ให้เหตุผลว่านางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลได้เคยถูกกล่าวหาในการกระทำผิดลักษณะนี้หลายคดีและถูกพนักงานอัยการร้องถอนประกันตัวที่ศาลอาญามาแล้วซึ่งหากได้รับการปล่อยตัวศาลเกรงว่าจะไปกระทำการเช่นนี้ซ้ำอีก โดยมีข้อสังเกตว่านางสาวปนัสยาไม่เคยทำผิดเงื่อนไขในการปล่อยตัวชั่วคราวจนถูกเพิกถอนการประกันตัวมาก่อนโดยศาลอาญายังไม่ได้มีการไต่สวนและการกระทำความผิดหรือผิดเงื่อนไขไม่ได้ปรากฏในคำฟ้องของโจทก์ซึ่งพนักงานอัยการไม่ได้คัดค้านการประกันตัวด้วยเช่นเดียวกันและการที่ศาลให้เหตุผลว่าจะไปกระทำการซ้ำนั้นจะเป็นการคาดการณ์หรือคาดหมายที่ไม่ได้ปรากฏในสำนวนซึ่งจะเป็นประเด็นที่ต้องไปโต้แย้งกันต่อไปและหลังจากนี้ก็ นายนรเศรษฐ์บอกว่าจะมีการประชุม ทีมทนายความเพื่อดูว่าจะมีการยื่นประกันตัวใหม่หรือว่ายื่นอุทธรณ์คำสั่งโดยตั้งข้อสังเกตว่าสำนวนคดีของนางสาวปนัสยาเบากว่าของนายอานนท์นำพาที่ศาลอาญาไม่เพิกถอนการประกันตัวซึ่งต้องรอดูคำสั่งของศาลอาญาอย่างไรในวันที่ 18 พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ก่อนว่าจะสามารถยื่นขอประกันตัวชั่วคราวได้หรือไม่อย่างไร นายนรเศรษฐ์นั้นยังระบุนะครับบอกว่าในคดีนี้มีจำเลยถูกฟ้องทั้งหมด 5 คนและจำเลยที่ 3 และ 4 คือนางสาวเบญจาอปันแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมรวมถึงนายภัควัฒน์หิรัญพลหรือว่าป๊อบกี้ได้ประกันตัวไปแล้วในคดีเดียวกันแต่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวรุ้งปนัสยาซึ่งเป็นเรื่องที่ตนเองก็แปลกใจเช่นกันอย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นไปตามดุลพินิจของศาลที่มองว่าเป็นเหตุผลที่แตกต่างกันนะครับทั้งนี้หลังศาลออกคำสั่งในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันที่ 15 พฤศจิกายนนั้นเนี่ยครับรุ้งได้ถูกส่งตัวไปยังทัณฑสถานหญิงกลางกรมราชทัณฑ์ที่เรือนจำคลองเปรมทันทีและในตลอดทั้งวันได้มีประชาชนที่มาให้กำลังใจเนี่ยครับ รวมถึงป้าเป้านะฮะนางวรวรรณแซ่อั้งก็เดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็เดินทางกลับในที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ รุ้งปนัสยานั้นก็ตามเพนกวินนะครับตามอานนท์ตามไม้ตามเบญจาอปันเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนจำเหมือนกับคนอื่นๆแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เรียกว่ารอดพ้นปากเกี่ยวปากกาอยู่คนหนึ่งนะครับที่ไม่ถูกไปอยู่ในเรือนจำแต่ว่าล่าสุดนั้นจากกรณี การไปสวม crop top แล้วก็ไปเดินสยามพารากอนนั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นเหตุให้รุ้งปนัสยานั้นต้องเข้าสั่งเตแล้วครับ